วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ประกาศนียบัตร และเงินช่วยเหลือแก่ครูอาวุโส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีครูอาวุโสได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ประกาศนียบัตรและเงินช่วยเหลือจำนวน หกสิบ คน และได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติและประกาศนียบัตรจำนวน เก้าพันแปดร้อยสี่ คน โอกาสนี้องคมนตรีผู้แทนพระองค์ได้ให้โอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าครูคือผู้มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการวางรากฐานความเจริญให้แก่พลเมืองของชาติ ผู้เป็นครูแท้ย่อมตระหนักถึงภาระหน้าที่ดังกล่าว และพร้อมที่จะอุทิศตนปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเสียสละ เพื่อบ่มเพาะศิษย์ให้เติบโตขึ้น เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ ทั้งในด้านสติปัญญาความคิดและคุณธรรมความประพฤติ ท่านทั้งหลายในที่นี้คือครูผู้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ปฏิบัติหน้าที่ของครูบรรลุตามเป้าหมายอันทรงคุณค่าของวิชาชีพ สมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับเกียรติและการยกย่อง หวังว่าทุกท่านจะภาคภูมิใจในตนเองอย่างเต็มที่และยึดมั่นในคุณงามความดี ประพฤติตนเป็นแบบอย่างให้แก่ครูรุ่นหลัง ทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ศิษย์ผู้จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป